สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูใหม่ๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นผัดกระเพราไข่เยี่ยวม้าหมูสับค่ะเพื่อนๆนะคะ ก่อนอื่นเราก็เอากระทะตั้งไฟใส่น้ำมันให้ร้อนนะคะ เราก็ไปทำการทอดใบกะเพราก่อนเลยค่ะ ทอดกรอบๆนะคะเพื่อนๆ พอกรอบได้ที่เดี๋ยวเราก็ใส่ ถ้วยพักเอาไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ พี่การมีสูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปลองทำดูได้เลยค่ะ เมนูแซ่บๆอร่อยๆนะคะ จัดให้เลยค่ะวันนี้ พอกรอบได้ที่เราก็ใส่ถ้วยพักไว้ก่อนนะคะ ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ เราไปดูเครื่องปรุงเลยค่ะ มีวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ วัตถุดิบของเราก็มีไข่เยี่ยวม้า เนื้อหมูบดละเอียด พริกขี้หนูสดเม็ดเล็ก พริกขี้หนูสดเม็ดใหญ่ กระเทียมไทย ใบกะเพรา ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรสนะคะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะ เราก็ทำการทอดไข่เยี่ยวม้าเลยค่ะนะคะ เราทำเป็นการทอดให้สุกก่อน เขาก็สุกมาแล้วล่ะค่ะ แต่พี่การ ทอดเพื่อความอร่อยและฟิน พอทอดไข่เยี่ยวม้าสุกเสร็จสับเรียบร้อย เราก็ปล่อยให้เขาเย็นแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆหั่นนะคะ เป็นชิ้นๆนะคะเพื่อนๆ เอ่อเวลาทอดเนี่ยเอ่อใช้น้ำมัน ร้อนๆเอ่อใช้ไฟปานกลางนะคะเพื่อนๆอ่าพอเขาสุกเสร็จสับเรียบร้อยเราก็ตักนะคะ แล้วก็พักเขาให้เย็นก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยหั่นนะคะ แล้วก็ส่วนรอให้เย็นเนี่ยเราก็ไปจัดการตำพริกก่อนเลยนะคะเพื่อนๆเอากระเทียมใส่นะคะ กระเทียมวันนี้พี่การจะใช้เป็นกระเทียมไทยนะคะเพื่อนๆ จัดแบบหอมๆแซ่บๆเลยค่ะ ตำได้ที่เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกขี้หนูเม็ดเล็กลงไปตำก่อนนะคะ ที่พี่การใช้เป็นสองเอ่อพริกขี้หนูสองชนิดนี่ก็คือว่าต้องการความสวยงามนะคะพริกขี้หนูเอ่อเม็ดเล็กเนี่ยเขาจะเป็นพริกขี้หนูสวนหอมๆนะคะ ส่วนพริกขี้หนูเม็ดใหญ่เนี่ยคือคือต้องการความสีสันสวยงามนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ ใส่อย่างเดียวก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ เอาตำแหลกได้ที่นะคะ เราก็ พักเอาไว้นะคะ แล้วก็เอาน้ำมันนะคะ ใส่กระทะนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ พอ น้ำมันร้อนเนี่ย เดี๋ยวเราก็เอาพริก กระเทียมที่เราตำไว้เมื่อครู่เนี่ยลงไปผัดนะคะ เราก็ผัด พริกกับกระเทียมที่เราตำไว้เนี่ยให้หอมนะคะ ให้สุกหอมนะคะ เวลาเราผัด พริกขี้หนูตำกับกระเทียมเนี่ยเราต้องผัดให้เขาสุกนะคะ ถ้าเขาไม่สุกนะบาง พริกบางอย่างเนี่ยเวลาเราซื้อมาเนี่ยเวลาผัดถ้าไม่สุกเนี่ยเขาจะมีกลิ่นเหม็นเขียวนะคะ ไม่น่าทานนะคะ เราต้องผัดผัดเขาให้สุกนะคะ ถ้าสุกได้ที่แล้วเราก็ใส่หมูสับลงไปผัดได้เลยค่ะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปหน่อยนะคะ น้ำนี่ก็ล้างครกเนี่ยนะคะ อร่อยชัวร์ ผัดผัดหมูให้สุกนะคะเพื่อนๆ เมนูนี้จะทานเป็นกับข้าวหรือเป็นกับแกล้มก็อร่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ อ่าแล้วก็เติมด้วยเครื่องปรุงนะคะ ซอสหอยนางรมนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ แล้วก็ตามด้วยนะคะเอ่อผงปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ เครื่องปรุงนี้เพื่อนๆชอบตัวไหนจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพิ่มรสได้ตามที่ชอบเลยค่ะ บางคนเอ่อบางบ้านก็ไม่ชอบผงปรุงรสไม่ใส่ชูรสก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่ผงปรุงรสอันนี้เขาจะมีเอ่อเป็นซุปหมูอยู่แล้วนะคะ จะมีส่วนผสมของเนื้อหมูอยู่ข้างในนะคะ เป็นรสหมูนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เอ่อซีอิ๊วดำไปนิดหน่อยเพื่อให้เขาเกิดสีสันนะคะเพื่อนๆ เหยาะเหยาะซีอิ๊วดำไปนิดหน่อยนะคะ ให้เขามีสีสันนะคะ จัดการผัดเลยค่ะ เดี๋ยวพอสุกได้ที่เราก็ ทยอยใส่ไข่เยี่ยวม้าลงไปนะคะ แต่วันนี้พี่การจะใส่ไปเอ่อครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งจะอยู่ในจานนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าพี่การต้องการเอ่อเวลาจัดจานจะได้สวยนะคะ ถ้าใส่ไปหมดมันเอ่อจะดูไม่น่าทานนะคะ ต้องการใส่จานเสิร์ฟให้สวยงามนะคะเพื่อนๆคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็ตักใส่จานเสิร์ฟเลยค่ะ ค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะโรยหน้าด้วยใบกะเพรากรอบของเรานะคะ เมนูนี้ทานกันได้แบบจุกๆเลยค่ะ ทั้งครอบครัวนะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็โรยด้วยใบกะเพรากรอบที่เราเอ่อทอดไว้เมื่อครู่นะคะ ลงไปนะคะเพื่อนๆ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าหมูสับของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ